เล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำ
อย่าเพิ่งยังไม่ต้องเล่น
เดี๋ยวให้เล่น ถ้าเล่นแล้วจะบ่นหนาวนะครับ
ครับ
อืม
จะรีบเล่นไปไหน
อืม
มีอะไรมา หมูเหรอ
อุ้ยลืมทอดนักเก็ตถ้าตรงนี้ไม่หยิบอันนั้นมานะ
ไป
ไม่หยิบอันเนี้ย ซอส นาก็ลืมไปเลยเนี่ยว่าแบบมันต้อง ทอดนักเก็ตมา
ขอข้าวด้วย
ครบแล้ว
ฮะ ขอข้าวด้วย
ตอนเตรียมเตรียมอะไร
ว่าไม่กินกันละ
ด้วย
ดูคนอยากเล่นน้ำ
ยังไม่หิว
คนอยากเล่นน้ำบอกก่อนเตรียมไว้เลย ไอ้ก่อนก็ห้าวนะแต่หนาวคอยด้วย
ตรงนี้
เกงว่ายน้ำอ่ะ
มา
มีตาเตรียมมาให้แล้ว
อ๋อ
อยู่ในถุงเนี่ย เออใส่ตรงนี้
จานไม่เอาด้วย
ถ้วยก็เอาไว้
ว้าว ว้าว
ไม่ต้องจับ
ใส่ ต้มไง หมายถึงว่าเอาไว้สดต้มไง
นี่
บอล
นี่ตัวนี้เสื้อ
บอล
นี่นี่เออ ถอดเสื้อตัวนี้ออกชุดนี้ออก
นี่อยู่ใน
แล้วตรงนี้
เทไปต้องอ่านแล้วอยู่ในเฉยๆ
กินก่อน เรื่องน้ำ
นี่
กินข้าวก่อนให้เรียบร้อย อืม
ต้มยำ ข้าวข้าวเลย อันนี้เหมือนกัน
ไหน
อ้าวมีแค่นี้เหรอ มีอีกข้าวไว้อยู่ไหน
กินอะไร
อืมเดี๋ยวได้ช้อนแม่ให้
กินข้าวก่อนพอกินข้าวเสร็จน้องตูนน้องตูนกับพี่ตูนก็
ใจเย็นๆนะคะ
เล่นน้ำได้
นี่อยู่นี้ปะ
เออมาถึง
ไปหาครูดิ
ตุ่ม
ใช่ไหม
สบาย
นี่อยู่นี่ลูก
อืม
ข้าวเยอะอยู่
นอนนอน
โอ้ยไก่
นอนอาบน้ำกันไหมจะได้เช็ด
เอา
เอ๊ะ
ผม
เนี้ยก็เอานั้นไปที่ไก่
เช็ดผมด้วย ชิ วๆ
เนี่ย
ใช่
ระวังหล่นนะครับนั่งดีๆ
พี่ต้นแกะอันนั้นไปแล้วเหรอ
นี่ยังอุ่นอยู่เลยนะชุดอะ
อืม
เติมไข่อ่ะ
ใส่อะไร
ไข่ไข่ที่กันมันคือ เนี่ย นี่มาเอานี่มาปิด
จะกินหรือไม่กิน
ติด
กินสิ
กินก็เอาชาม
เอออยู่ตรงหน้าแล้วไม่กินจะทำไงล่ะ
ไม่รู้เหรอ
อืม
น้องกรณ์มาเตรียมกินข้าว
ใช่
ถ้าอยากเล่นนะมากินข้าวก่อนน้องตุนด้วย
กินเลยวะ
ไม่งั้นเล่นแล้วมานั่งกินกินปิดปิดแฉะหิว
ไม่อยากเอาช้อนไว้ในนี้ได้ไง
นี่น้ำเป็นคนเอาไว้อันนั้นอะ แล้วข้าวมีอีกไหมเหรอก็หยิบ
แต่ยังไม่ได้เลยใช่ไหม
เอาให้ป่าไปดิไม่ให้
มันดูไหมไม่กิน
เอาแล้วป่าให้ป่าถือจานไว้ทำอะไรล่ะ
ไม่ก่อน
ให้เขาทำเองเลยไม่ต้องทำให้ทำ
อย่าทิ้ง
อ่ะ
มาก่อน
คิดเหมือน
ก่อนครับ
ครับ
มันมีถ้วยเนี่ย ถ้วยด้วย
น้องกรณ์เอาถ้วยเอาจาน
ฮะ เอาถ้วย
หยิบมา
มะเขือเทศ
น้องตุน น้องตุนเอาจานเนี่ยไอ้น้องก็คงคงสนุกอย่างเดียวนะ
ต้องมีเพื่อนผู้หญิงที่ทำมาเดินมาไหน
เดินมาทำไม หนูมีเพื่อนหนูมีเพื่อนไหน อาเมนะยังไม่ได้ใส่น้ำต้มเลย
ไม่ต้องใส่แล้วถุง
เหรอ มีพริกด้วยอ่ะใส่ มีน้ำต้มด้วย ทำไมเราเอานี้ไปปูไหม เราจะได้นั่งเอาปะ
มันไม่ได้ห่วงขี่ห่วงตูดนะ
ทำอะไรกันครับ
พยักหน้าแล้วไม่ ไม่ช่วยยก
ได้อ่ะ
เดี๋ยวนี้มีรถวันนี้มารอที่นี่เลย
เราก็ได้นั่งแล้ว แต่อีกฝั่งมันจะเปื้อน
น้องไก่ก็อร่อยนะ รสนี้เลย
ก็เปรี้ยวเลย ก็ใส่ดีเนี่ย
ยายไม่กินเปรี้ยว
ไม่เอา
ได้ห้องของใครแล้วข้าวโอ้ยยาย
เอาพริกด้วยนะเนี่ย
เนี่ยตัก เอ้ยก็ทำเองอยู่เนี่ยเอาไปใส่ของช่วยตัวเอง
แบบนี้ใช่ไหม
มานี่
อืม ปรุงเองอ่ะทำเองค่ะใส่ น้ำมะนาว
มาเลย
มาสิครับจะกินข้าวกับอะไรบอก นะ
กิน
ฮะ อ่าได้
กิน
อืม
กินลิ้นหมู
น้อง
เลี้ยงหมู
น้องกรณ์ น้องกรณ์ครับ มากินข้าวมาลูกมา
จะกินหมู กินหมู
โอเคครับ
อ๋อแม่เอาไปใส่เชฟใช่ไหม
นี่แต่เองมานี่
กินหมู
วันกินข้าวเลยนะช่วยเลย ไม่ยังมาไม่ครบเลยอ๋อมันหกคน
ก็ได้จังอยู่
เอามาหกไข่
ตักกินเลย
กินแล้วกันไปเล่นได้ป่ะ
ได้อย่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยถ้ากินเสร็จอะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ใจเย็นๆ
นี่ไงค่ะรองเท้า
ยังอุ่นอยู่ปะ
อร่อย
ไม่ไม่อุ่นแล้ว อุ่นปะ อุ่นอุ่น อืม
อร่อย
อะไรอร่อย
หมู
อุ้ย ตก อืม ก็หยิบมาใส่ ใส่ในถุง
ใช่หมู
อืม ใส่ในถุงนี่ถุงขยะน่ะ โอ้ โห
หรือว่าหายใจไม่ออก
แล้วก็นั่งอยู่
มันเยอะอะ โอ้ยนั้นไม่ต้องกินไปไหนล่ะ
โน่นนั่งข้างหน้านี่ คนไม่หิว
มันก็นั่งทำไปถึงห้านั่งคือ
ห่วงเล่นอยากเล่นมาก
เนื้อพอดีเลย
อืม ห่วงเล่นมากกว่าห่วงกินนะไอ้
อืม
ไก่อร่อยมากเลย กินดีค่ะกินไก่
ไม่มีใครไปเข้าถ้ำดูค้างคาวกันเลยเหรอ ดูค้างคาวกัน
คุณเรหิวข้าว
กินข้าวอยู่ครับ
โอเค ลุงจะเล่นน้ำกับกรอยู่ที่นี่
เราไม่ไปเหรอ
ฮะไม่ไป
ไปดูถ้ำก่อนดิ
ฮะ
ข้างข้าวอ่ะ
ไปดูถ้ำก่อน
ไปดูถ้ำ
อืมไปดูถ้ำก่อนแล้วค่อยมาเล่นจะได้
ก็ได้ ไปกัน
อืมอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวก่อนกินข้าว
เดี๋ยวสิ กินข้าวอยู่
คุณมันเคยไปแล้ว
อืม
ไปไป
อะไรที่ตรงกลางนี่
อ้าว แม่บังแสงแดด
แสงแดด ต่ำลงแล้ว
ออกอะไร ออกกับข้าว
ต้องห่วงแม่ได้ไง
นักตรงนี้ใส่มาก
เราไม่ใช่ทำได้เดินหิ้วข้าว
เฮ้ย ตาต้องกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
แม่
ไม่เหมือนเดิมอ่ะ มองใส่แล้ว
อ้าวแบบไม่ได้หยิบหนัง
แล้วก็
อืมว้า
ว่ากินไม่หมดแล้วให้แม่รับผิดชอบไม่หมดไปแล้วครึ่งกว่า
กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้ว
อืม
เมื่อกี้มันคือมา
อืม แล้วก็อืม
เมื่อกี้ทำเสียงแบบนี้เหรอ ไม่ต้องเคยไปทำทางตาแล้วเหรอ
ไม่ของตัวเองนะ
เออก็ของตัวเองนั่นแหละ มันมีวิธีเยอะ
ต้องต้องต้องยอง ยอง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  ยอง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 
อะไรอะ ฮะ
ก็จะใจหนึ่งอยู่
แล้วแต่ยังโยก
น้าปู เล่นน้าปูมาแล้ว
ฮะ
เล่นน้าปูมาแล้ว
ไหน
เพื่อนทุกคน
เพื่อนไหน
นู่น
ไป
อืม
พี่ส่งเมื่อนานไม่รู้จักเลย เพื่อนไหน อ๋อที่รู้จัก
ข้าวหมดแล้ว
อยากเข้าถ้ำจังเลยอ่ะ
ตอนก็ดูว่าก่อน
เข้าไปไหนล่ะ
ใจเย็น
นี่กินอีกก่อน
ๆมันอยากจนมันไม่ห่วงกินละตุนละ
อยากเล่นน้ำ
อืม
อะไรนะ ยายไม่ตุ้มเลยยายนั่งเลย
หัวเขาทำด้วย
อืม
ข้าวอร่อยด้วย มาก็หิว มามาก็หิวเลย
แล้วก็ถึงพอดีเลยอ่ะ
ไม่ได้เอาแก้วมากินโค้กแบบว่า
อะไรกินอะไรที่จ่ายเยอะวะ เริ่มเลย
นอนตากแดดเลย
ระวังหัวเดินพื้นนะ
กินปะ
ต้องนอนหน่อยเนาะ
ไม่กินอะไรเลยก็ดูนะ อย่าบ่นหิวนะ
โอ้
เขาจะเล่นซะก่อน มองมองดูลู่ทางมันนะ
โอ้ โอ้
มีไม่นอน เป็นไงล่ะ
นอนเลย พามาก็ดูเหมือนมาพี่ตุนตกใจเลยใช่ไหม
ถ้าเขย่ามาดิ
พี่ตุนตกใจเลยใช่ไหม
ใครเป็นคนถือมาเนี่ย
ใครเป็นคนถือมา
พี่ตุนนั่นแหละ
วัด
มันอยู่ในถุงอ่ะ
มันอยู่ในถุงพี่ตุนไหน
เขย่ามาเต็มที่เลย อ๋อไม่รู้เปียกหน่อยดิ ไม่ใช่หรอ
ฮะ
ที่ยังถืออยู่เลยที่เปียกอ่ะ
จะชู้เปียก
โอ้โหจะใส่ใส่หน้าไหม
ไม่
ยังมีกระเด็นใส่หน้าอยู่เลยนะ
ถ้าไม่ลุกดิถ้าไม่ลุกดิ
ถ้าไม่ลุก เต็มหน้าไปก่อนแล้ว
อืม
แต่ว่ากิน
อะไร
อยากเล่นน้ำจัง
อืม
เดี๋ยวหวังว่าพี่เฮ้ยผีเสื้อผีเสื้อ
ใจเย็นๆนะ สีอะไร
สีฟ้า สีฟ้าดำ
ฟ้าดำ
น้องตุนได้เอาเกงมาเปลี่ยนป่ะ
เปลี่ยน
เอามาหมดเลยตูนากางเกงเราก็มี
เอามาครบแล้วใช่ไหมของเปลี่ยนนะ
มาครบ นี่นี่
ของน้องก่อนก็มีครบแล้ว
โต๊ะตุน
อืม
ตอนจะหยิบพินแล้วกัน
โอ้
ใครที่
ย
เขากลับกันไวจัง
ฮะ
เข้ามานานแล้ว
ไม่กลับไปแล้ว
อืม
อ๋อเพิ่งกินเขาเพิ่งเพิ่งกินข้าวกลางวันเองนะ
เขาพักอยู่ที่นี่เปล่า
ที่ไม่ถึงมาไม่ไม่ยอมมาจากข้างนอกที่ไม่มีเลย
เขาบอกว่ากินเค้กเมื่อไหร่
อืม
เพราะคนนั้นมีคนวันเกิดอยู่
อืม กินโค้กเปล่าฟ้า
นี่ครับ แก้วอะไร
กินยังครับ
นี่คืออะไรเอาโค้กไหม
อืมโอ้โห
เนี่ย
เอาโค้กเลยเอาเค้ก
มันก็ไม่ต้องพับในได้ไหมมันมันมันบ้านนอก
ไม่ต้องทับในดึงออก
เคครับอะ
อือหือ
ไม่ต้องพับในหรอกมันแบบมันบ้านนอกอะ
น้องเมย์นัดยัง
ยัง
มีฟองออกมาด้วยก่อน ฮะมีฟองออกมาด้วยก่อน
อะไร
แล้วแรปแรปเปอร์เขาเต้นยังไง
นะ
แรปเปอร์เขาเต้นยังไง
มีปิ้นอยู่ อะไรวะปิ้นกับไอ้ไอ้เนี่ย เออ เจอ
ไม่ใช่เหมือนกันมัน
ปิ้นไม่กินไม่กินข้าวเฉย
กิน อยากกิน กินก่อน
อืม
เล่นน้ำกันเถอะ
เราจะแดดไหมนะแม่
ทักอะไรเลยแม่เก้าอี้แม่ก็ยับแล้ว
ไม่แดดไม่แดดเนี่ย
กิน
ไม่
ต้นไม้
นี่ก็
มันต้องขยับหมดเลย
มันอยู่มุมต้นไม้
ไอ้นี่ก็ไว้อย่างนี้เนี่ย
ขยับหมดเลยขยับ
ไม่แดดหรอกเนี่ยอยู่มุมต้นไม้แต่แดดก็ต่อเมื่อนู้น
ก้อน
จะได้ไออุ่นด้วย
<laughs> เออตากแดดนะนอนอาบแดด ไก่อะไรอร่อย ไม่ชอบกินไก่หรอก
ไปดูกล้องก่อน
เห็นใครบ้างดูดิ
ตากอนน้าปูพี่เมย์
ทำไมลูกไม่เอาทดไปเลย
เหรอแล้วเนี่ยตุนก็มาอยู่ตรงนี้
อืมนั่นแหละทดไปเลย
แล้วก็
แล้วก็ไปดู
สวัสดีครับดิสวัสดีครับ
อืมพี่ตูนพี่เมย์ตา
มาทางนี้
ก่อน
อ่าไม่เห็นเลย
ไม่ไหวอ่ะเปีย
ใส่น้ำเยอะเลย
พี่ตูนบังป้าปู
เร็วหน่อย
เดี๋ยว
เมื่อกี้
เคลียร์ต้นไม้นะเคลียร์ต้นไม้
ไม่เห็นต้องนั่งลง
เห็น อยากเล่นน้ำมากมายเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
มัน เอ้ยทำอะไร
สนุกมากเลย
เอ้ยไม่ต้องให้ทำให้
เห็นยายป้าปู
ข้างๆเดี๋ยวเดี๋ยวหมาเขาไอ้นี่
ฮะ
ยายป้าปู
ระวังออกมาเลย
เดี๋ยว
มานั่งเลย
ระวังหล่นแล้วกัน
เออเลย
อันนี้ถ่ายวิดีโอเหรอหรือว่าไม่ใช่
ถ่ายวิดีโอไว้
กินนะ โอ้โหว่า
ดีไหมเราไม่อยากหันหันหน้าไป
ทีแรกว่าจะเอาต้มมันกินเลย
นั่งลง เนี่ยเราจะมองไม่เห็น
หมา
ลืมเอาต้มมา
สอนรวม แบบนี้
ไปตัวดูนั่นซะก่อน
ขอใครห่อมาจำไม่ได้เผื่ออยากกินอีก
มันมาทางพี่ตุนอ่ะ
มือจกลงไปเลยเดี๋ยวเซ็ตเอา
เอออืมเดี๋ยวหยุดแล้ว บ้าง
อ่ะติดใจหมู
น่ะไม่ต้องให้มันต้องให้มันลองดูประมาณ เดี๋ยวต้องกินแล้ว เพราะว่าที่นั่งจะกินอยู่
ยอมรับ
เออป้าปูครับขึ้นมาแล้วครับ
นี้
เดี๋ยว
มามามา
กินดิ
ก็เอาไปกัน
อ้าวใครก่อนอ่า
มันจะเจอไก่จนเบื่อ
ตัวเราให้
ที่ค่าย
อ๋อ
เป็นกับไก่เหรอ ใช่ค่ายกินแต่ไก่
อะไรเนี่ย เนี่ยเพิ่มไหม
หล่นเลย
เอา
อืมเพื่อ
โอ้โหนั่นจริงเลย
โอ้
ไปหนึ่งอัน
นะ
ข้าวหนึ่งจาน
ใส่หนูเหรอ
แล้วก็นมอันนี้อีกหนึ่งถุง
ที่ที่นู่น
ของตรงนี้เลย
อ๋อ ยายก็นึกว่าที่ที่เขาให้
อืม อืมอร่อย
ก็หยิบหยิบ โอ้อ่ะอ่ะ
เอ้านั่ง
ง่ายทองไปแล้ว
นั่งนั่งไม่มองกล้องล่ะ อร่อยมันบอก
อร่อย
เนี่ยต้องนั่งตรงนี้ถึงจะเห็น
เออเออ
อร่อย
เออ
อร่อยมาก
เออ
มองเห็นเหรอ ไหน
ไม่เห็นหรอกมั้งตรงนั้นอะ
มันไม่ได้มุม
อ ร่อย
เห็นไหม
โอ้ยเห็นด้วย
เออ
เหรอ ขยับขยับขึ้นมาอีกสิ
เออ
อร่อย
เออเออ ได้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  ได้เสียอ้อยอีกไหม เอาลงอ่ะ ก่อนเอาอีกไหม
อยากไปเล่นน้ำจังอ่ะอืม
น้องก่อนเอาไหม
ครับ
ไม่เอาเออโอเค
อยากไปเล่นน้ำมากกว่า หนูชอบว่ายน้ำ อยากชอบว่ายน้ำ
แต่ล้างปากอะเหรอแม่
อืม
แบบรสเปรี้ยวรสอะไร
แล้วกันดู พี่ต้นพูดได้อร่อยด้วย อ
ไม่ใช่แต่ล้าง
ร่อ ยสุดยอด
ล้างปากคนละอย่าง
อุ้ยแล้วใครเอา
อ๋อนี่มันใช้ใช้หมดแล้วใช่ปะ
เออใช่หมดแล้ว
อืม
ทางเมทางฝา
พอนั้นเอาไว้นี่ใส่
จังเลย จิบีจิบีอยากเล่นน้ำจังอ่ะ
อยากเล่น
โอ้ย
เดี๋ยวได้ให้เล่น
เราต้องไปดูถ้ำ
ว่าพี่เมย์ไปดูถ้ำแล้วไปใส่ก่อนได้เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวพี่เมย์เดินกลับมาใหม่อีกรอบ
เออ เออไปไป
เดินเข้าไปตรงนั้นก็ต้องทำไอ้นั่นเลยทำบัตรเลย
ไปด้วย
ฮะ
เดินเข้าไปปากถ้ำมาทำบัตรแล้วตอนนั้นที่ยาย
บัตรอะไร
ก็บัตรผ่าน
วันข้านะดิ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
อย่าเพิ่ง
ต้องไป
เหรอ
แบบแบบแบบ
เออ
ต้องเขียน เพราะใครเป็นคนเข้า อยากอยาก
ทำ
อยากเล่นน้ำมาก เอาไว้อย่างนั้นก่อนก็ได้
ก่อนใครก่อนใครกินเสื้อให้นะ
ถุง
ดำ
ไปรวม
มันเป็น
ไว้ในถุง
แมลงวัน
แม่จะเธอดึงแล้วหนูเอาอันนี้ห้อยไป
เออถ้าไม่กินอืม
ไว้ติดฟัน
ลงไปชมกันเลยก่อน
ติดฟันมากเลย
เอ้าเดี๋ยวพี่
เอา
ไหน
เมย์ผลักให้ล้ม
นี้ใส่ดิ
ไหนละโคก
ลงไปเลยจะได้แบบ
ดู
เอาเปล่ายาย อ่ะ
ติดฟัน
เออก็เอาให้นี่ไง
นี่แก้วไข่
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าของใคร
นี่หนูกับก่อน
อ่ะ
เอาอันนี้แก้วใหม่
อืม ไป
นี่คือน้ำร้อนเนี่ย น้ำร้อนแบบนี้
ร้อนที่ต้มเดือดแล้วก็
ไม่ใช่หมายถึงอยู่ข้างในแล้วบอกเก็บอุณหภูมิเก็บเปล่าเลย โคกโคกแบบ ไม่ร้อนเออ เออ โอ้ย
ห้ามโยน
ห้ามโยนหิน ไม่ได้เด็ดขาดห้าม
ไปล้างมือล้างหน้า
ล้างมือล้างหน้าอยู่นู่น ล้างหน้าทานเรียบร้อย
เดี๋ยวล้างเสร็จแล้ว
ไม่มีอ่างเลย ไม่มีอ่างอะไรมีมันนะ
อย่างเย็นเย้วอ่ะ
อย่า
หนาวยัง
หัวอัด ไปเที่ยงก่อน ฮะ ไปเที่ยงก่อนตอนไหนเที่ยง ไปดูถ้ำ กินข้าวเสร็จนั่นแหละตอนสิบเอ็ดโมงนั่นแหละ
นมอัดเม็ด
ทีแรกตรงนี้ยังที่เมื่อที่เรามาตรงนี้ยังไม่มีอะไรช้า
อันที่สอง
อืมยัง
ก็ยังไม่ท
เฮ้ย
ไปปิดบัง
ำงวดที่แล้วคือปีก่อนนู้น
ไม่มีอะไรสำคัญ ไม่มีอะไรสำคัญ เปลี่ยน
แล้วจะได้ขึ้นไปยังไง
ตัดตัดเข่าอะ
โอ้ไปก็ไปไปเถอะนะ
สวัสดีเป็น
ถ้าถ้ากล้องเลย
แก
อ๋อไม่มีละแค่
น้ำตรงนี้เอาแล้วแกะใหม่ดิ น้ำเยอะ
เราขวดนี้นะ
แม่น้ำ
อืม แล้วความมาทำไม แม่ไม่ใช่อะไรแคะ เล็บหนวด เออคือ
ตอนนี้เก็บขนมกินหมดเลย ที่ไม่ซื้อมาแม่
อืม
เตรียมขึ้นไปกินข้างบนด้วย
เดี๋ยวนี้ยังไม่เหลือ เหลือห้องปลา
อืมน้ำกลิ่นคนอยู่วะ
เอาไม่บอกไม่อร่อย
อืม กินโคลีน
อร่อยไหม
ไม่บอกกินโคลีนนะใช่ไหม ยายว่ากินโคลีนนะ
มันมีแมลงใช่ไหม
เอาเอา เอาแม่เอากล้องมาใส่นี่ใส่โจข้าว ไปกินคนเดียว
นะครับ
ไอ้นี่ก็ใส่
กล่อง ใส่ มีซีฟู้ด
ก็ไว้นี่ก็ได้ยังก็จบได้นะ
ก็ยังเค็มอยู่ก็กินได้
นาวไม่เยอะมันจะเป็นได้
สงสัยต้มยำ คนกินต้มยำก็
ไม่ไม่กินไม่ใส่ไม่ใส่เลยเลย แม่ก็ไม่ใส่เลยเลย ต้มยำไม่ได้กิน อ้าวเดี๋ยวอะไรน้ำมันจะที่มา
โอ้ยขยันเลาะกันจริงๆเลย
ไม่อยู่
ไม่มี
ตรงนี้
ตังเมถ้ามียังไงเราคงไม่ ตังเมคงไม่พยายามฉีกนะหรอก
ก็จะเอาสตรอเบอรี่มายังไม่ได้มา
ต้องติดกันมาก ติดกันมาก
เราแค่นะกิ่งไม้ใช่ปะ
ไม่มี แหมแอะไม่ดีว่ะ อาจจะได้อย่างอื่นกลับมา
เออ มีตัวเอง
อืม อร่อยอะไร
เฮ้ย เยอะมากสองตัว
เข้ากล้อง ใครเข้ากล้อง ตังเม เหรอตังเมเข้ากล้องเหรอ
อืม เฮ้ยกางเกงเปื้อน ไม่เอา ตุ้นนี่พาน้องทำไอ้นี่ก็ตามสักติดเลยนะ ขอให้ได้ทำอะไรเหมือนเหมือนกันนะ
<laughs> เบะหน้าน้ำ <laughs> คอลีนกินคอลีนแรงใช่ไหมเมย์ใช่ไหม น้ำเมย์อยู่นี่
อืมนี่
นี่ไข่นี่น้ำเข้า
ใส่กระเป๋าเลยลูก
นี่น้ำไข่เนี่ย น้ำเข้า
อืมนี่ หน้าใครหน้ามันนะ
นี่ช้อนช้อนระวังทิ้ง
อืม
ไปตังเมพร้อมยัง เราจะจุจะจุกไหมเราเพิ่งกินอิ่ม
แล้วไอ้สองตัวจะมันเข้าไปด้วยไหม
แล้วแต่บ่าบ่าจะพามันเดินก็
ที่เกียจเข้าไปอะ
ขี้เกียจก็ไม่ต้องคิด